สุดอาลัย อิ๋งอิ๋ง อดีตพิธีกรดังเสียชีวิตแล้ว หลังสู้มะเร็งระยะสุดท้าย เมื่อช่วงต้นปีที่ผ่านมาแฟนๆเพิ่งทราบข่าวของอิ๋งอิ๋งสิทธิณี อดีตพิธีกรชื่อดังป่วยด้วยโรคมะเร็งระยะสุดท้าย เจ้าตัวเคยเผยว่าเคยหยุดหายใจระหว่างทำคีโมมาแล้ว แต่เคราะห์ดีที่คุณหมอยื้อชีวิตกลับมาได้ และยิ่งช้ำหนักกว่าเดิม เมื่อสามีที่ร่วมชีวิตกันมากว่า 15 ปีก็หมดรักและทำร้ายจิตใจ จนเจ้าตัวต้องออกมาระบายความอัดอั้นท่ามกลางความเป็นห่วงของทุกๆคน ก่อนที่อิ่งอ้อยพิธีกรสาวชื่อดัง น้องสาวของอิ๋งอิ๋งจะออกมาเปิดใจ เผยเรื่องราวสุดช้ำแทนพี่สาวผ่านรายการคุยแซ่บโชว์ในทุกประเด็นเมื่อเดือนมกราคมที่ผ่านมา โดยล่าสุดวันนี้ 2 กรกฎาคม 65 แฟนๆ ต้องทราบข่าวร้าย เมื่อได้มีการโพสต์แจ้งข่าวการจากไปของอิ๋งอิ๋งสิทธิณี โดยได้ระบุว่า เช้าตรู่วันนี้ 2 กรกฎาคม 2565 พี่อิ๋งอิ๋งได้ออกเดินทางสู่ภพภูมิใหม่ ขอให้บุญกุศลทั้งหมดที่พี่อิ๋งอิ๋งเคยได้กระทำมา ได้น้อมนำดวงจิตพี่สาวสุดที่รักไปสู่สุคติ ขอบคุณทุกสิ่งทุกอย่างที่มอบให้แก่น้องๆ และครอบครัว ด้วยรักและอาลัยสุดหัวใจ
อย่าลืมกดติดตามและกดกระดิ่งเพื่อจะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆกันด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ